พิธีบวงสรวงชูชัยบุรีศรีศิวะมหาเทพอัญมณี มหาศิวลึงหยกแห่งเดียวในโลกที่ยิ่งใหญ่และเลอค่าที่สุดในประเทศไทย จัดจบตื่นตาตื่นใจไปแล้วที่อาณาจักรชูชัยบุรีศรีอัมพวาใกล้ตลาดน้ำอัมพวาสมุทรสงครามนำโดยเจ้าแม่เพชรพันล้าน ชูชัย ชัยฤทธิเลิศ จากเพจและช่องชูชัย The Universe โดยงานนี้เรียกได้ว่าคนทัพเซเลบริตี้ดาราไฮโซ ทั่วฟ้าเมืองไทย อินฟลูเอนเซอร์ ยูทูบเบอร์ ติ๊กต็อกเกอร์ รวมผู้ติดตามกว่า 500 ล้านทางโซเชียลมีเดียเข้าร่วมพิธีอย่างยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครั้งนี้ เพื่อเป็นสิริมงคล ยกทรัพย์เสริมดวงเด่น ให้ชีวิตธุรกิจการงาน ไหลสะพัดจับสิ่งใดสำเร็จทุกประการ และสำหรับท่านที่สนใจเครื่องบูชาต่างๆ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage ชูชัย The Universe หรือทาง LINE @ชู Collection ค่ะ
ก็รู้สึกราบรื่นดีแล้วก็รู้สึกมีพลังบวกเนาะแล้วก็ทุกอย่างราบรื่นดี
ครับ
มีคนประมูลแล้วก็ตั้งแต่เช้าแล้วเกจิอาจารย์มาแบบคือมันเป็นเรื่อง incredible อะที่จะเชิญ
อืม
เกจิอาจารย์ให้เวลาตรงเวลาเนี่ยยากมากพี่ใช้เวลา6
อืม
เดือนนะ
อืม
กว่าจะได้คิวก็มาเป็นวันที่8เดือน12เป็นวันเลขดีอีก แล้วก็หลังจากนั้นก็มาเจออาจารย์เชียงนะบวงสรวงน้องเห็นเนาะโอ้ยขนลุกเลยเหมือนองค์ลงอ่ะท่านบวงสรวงแบบ
อืม
ก็เรียกจิตวิญญาณเลยเนาะ
ครับ
แล้วก็มีแฟนโชว์นี่ก็เรียกว่าเหล่าอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยให้เกียรติพี่มาก ทุกคนมาด้วยใจด้วยแบบก็เรียกพร้อมใจกันเลย
30-40 คนเลยนะเกินด้วยเกินด้วย
ใช่ 30 คนเครื่องเพชรทั้งหมดก็ประมาณเกือบ6,000 ล้านที่ทำเที่ยวนี้ชุดหนึ่งประมาณ200 ล้าน
เห็นไหมผมบอกแล้วขอเสี้ยวเดียวขอเสี้ยวเดียวพี่ชัยพอแล้ว
ให้เดินเลย ฮะแล้วก็ข้อสำคัญคือได้น้องอาร์ตมา
โอ้ขอบคุณครับ
แล้วก็น้องบอยมาเพราะเคยร่วมงานกัน
ขอบคุณครับ
อืม
และเป็นดาราที่ถูกใจมาก ตรงกับคอนเซ็ปต์เลยเป็นพระศิวะมหาเทพกับมหาพราหมณ์เนาะส่วนพี่ก็เป็นเจ้าของโครงการ
นี่
อะไรแบบนี้ครับ
ก็จริงๆก็ยินดีด้วยครับที่จริงๆพี่ชัยเขาจะเป็นสายมูอยู่แล้วเป็นสายมูอยู่แล้วก็ได้ยินเรื่อง ที่พี่ชัยเขานับถือมาตั้งนานแล้วอะไรเงี้ยคือรู้จักพี่ชัยมานานมากแล้วก็จะเห็นพูดถึงอย่างนี้เรื่อยๆครับวันนี้ก็มีโอกาสมาได้ประมูลเป็นพระศิวลึงพิงโก
อ่าใช่
อันนี้ได้ไป6 หลักเลยนะ6 หลักนะฮะอันนี้ใช่6
เออ
<laughs>
หลักครับก็ดีใจด้วยครับแล้วก็ขอบคุณพี่ชูชัยฮะที่ให้มาร่วมงานดีๆแบบนี้นะฮะ
ยินดียินดีเพราะเป็นน้องรัก
ฮะ
ครับ
ขอตังค์สักเสี้ยวหนึ่งนะ
รู้จักกัน เขาขยันทำมาหากินเป็นลูกกตัญญูเราเห็นวันนั้นเราดูในไลฟ์สด
ฮะ
ยังสั่งออเดอร์มาเลย
สั่ง สั่งให้ไปส่งเลย
ใช่เพราะชอบคนทำมาหากินสู้ชีวิตแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีเนาะ
อืม
ครับเช่นกันครับก็ขอบคุณพี่ชูชัยเหมือนกันครับปีที่แล้ว
น้องบอยก็เคยร่วมงานบริจาคโลหิตสายบุญชอบมาก
ใช่ ปีที่แล้วน้องชายผมมาด้วยผมก็เลยได้อานิสงส์มาในปีนี้ครับ <laughs> ก็ดีใจครับปกติแล้วถ้าเรื่องเพชรเรื่องทองก็ต้องแบบต้องไว้ใจพี่ชูชัยต้องมั่นใจได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าคราวนี้ก็แบบเหมือนกับมาในรูปแบบของพระศิวลึงซึ่งแบบสามารถบูชาได้แล้วก็เป็นตัวแทนของความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองความ
น่ารักมาก <laughs>
สิ่งดีๆในชีวิตอะครับก็วันนี้ก็มี3องค์นะครับให้แบบ
ฮะ ใช่
ใช่
ว่าผู้ร่วมศรัทธามาประมูลไปครับก็ ถือว่ายินดีกับทุกท่านด้วย
สามองค์นี้ 7หลักนะฮะบอกเลย 7 หลักกว่านะฮะ
รวบใช่
ใช่
แล้วก็คือพี่ชูชัยบอกว่าจะเป็น3องค์ที่ไม่ผลิตอีกแล้ว
ใช่
ไม่ผิดอีกแล้วใช่เรียกว่าสามองค์ในโลกนี้
ไม่ไปอีกแล้ว อืม นี่
ถ้าพูดได้เลยไม่ทำอีกแล้ว
ครับ
ครับ
ดีครับวันนี้ก็รู้สึกว่ามาได้ทำงานด้วย
ได้สัมผัสด้วยนะ
ได้สัมผัสด้วยแล้วก็ได้สิ่งนี้โอ้ความจริงแล้วทุกคนก็มีเรื่องสิ่งต่างๆที่แบบเป็นความเชื่อของตัวเองอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมเองก็มีสิ่งที่บูชาอยู่แล้ว
ก็มี
<laughs> นั่นน่ะสิครับ
อย่าบอกว่าเหมือนฮะอย่าบอกว่าเหมือนขอนิดเดียว
พูดอยู่ในสื่อเราก็มีพูดอยู่เรื่อยๆเนาะว่าคนเราอ่ะต้องมีความวินัยตัวเองมีความมานะมีความภาคเพียรมีความอดทนแต่สิ่งหนึ่งที่เราเก่งด้วยโชคดีด้วยก็ไม่เท่ากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ใกล้เคียงเรายามเราท้อหรืออะไรเนี่ยท่านให้กำลังใจเราแล้วเป็นอะไรที่ซื่อสัตย์กับตัวเราด้วยการกระทำคิดดีพูดดีทำดี แต่ถ้าเรามีวินัยแล้วก็ไปเที่ยวถามคนนี้มีปัญหาชีวิตบางคนเนี่ย
เก่งบวกเฮง
คือให้คำตอบที่ไม่ถูกต้อง แล้วก็เราเป็นนินทาได้ด้วยแต่ท่านคงไม่เอาเราเป็นนินทาแต่ท่านเป็นกำลังใจเราให้เรามีสติปัญญาอยู่กับรักษาใจแล้วเรียนรู้ด้วยตัวเอง แล้วถ้าคุณมีบุญจริงมากระหน่ำเลยสายบุญพี่เชื่อเรื่องพวกนี้ ก็จะฝากไว้นะคะทุกท่านที่อยากจะบูชาสิ่งที่เป็นกำลังใจแล้วก็มาเป็นลูกหลานท่าน มามีความโชคดีประสบความสำเร็จ แล้วก็ได้สิ่งมาแบบ incredible ในชีวิตคุณเนี่ยต้องบูชาองค์พระศิวลึงซึ่งพี่ทำอยู่แล้วแล้วพี่เอาตัวพี่เองเนี่ยทดสอบ มาตลอดชีวิตเลยถึงกล้าทำงี้เพราะมันคือเครดิตชีวิตพี่ล้วนๆเลย แต่ก็มีคนหลายคนเนี่ยอยากบูชาพระศิวลึงเนาะแต่ก็ไม่รู้จะไปบูชาที่ไหนเพราะส่วนใหญ่ที่ออกมาจะเป็นรูปลักษณ์เหมือนกับสิ่งที่ดูแล้วเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนปัดขิกเนาะที่อาจจะดูเหมือนเป็นอะไรที่ดูไม่สวยงามกลัวไม่กล้าใส่ พี่เลยออกแบบมาทุกคนบอกโอ้ ตายแล้วดูแล้วน่าเลื่อมใสจังเลยดูแล้วไม่เหมือนที่เราคิดขึ้นมาเพราะฉะนั้นสิ่งนี้คิดว่าคนจะกล้าบูชาละเพราะไม่มีใครทำเลยแล้วก็บังเอิญเรามีรากฐานสตอรี่ที่เราทำจริงมาตั้งแต่เล็กแล้วก็ที่นี่เรามีเทวสถานองค์พระศิวลึงที่มูลค่าเกือบพันล้านอยู่ที่นี่ฝังเพชรจริงอะไรจริงหมดเลย ซึ่งสิ่งนี้คือมันเป็นความจริงกับชีวิตพี่ คือทุกอย่างมันเป็นจริงอ่ะเราก็อยากบอกต่อไปครับ